พอพอ ไม่ได้ไม่ได้
ต่อทางนู้นเหรอ
<laughs>
ตรงนี้เขาเรียกตอกแล้วพี่ ตอกเย็บผ้าเหรอ
จ้ะ
และที่เราต้องถ่อมาขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าที่นี่เป็น chef's table ทีมชาติไทย คือตรงเนี้ยยังลับไม่พอ มีลับกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะมีข้างหลังลับกว่านี้อีก
ห้องลับๆในร้านลับๆครับ
เปลี่ยนเมนูอาหารตาม passion ของเชฟทั้งสองคน
ใช่เพราะเราจะเปลี่ยนอาหารทุก3 เดือนครับผม
ปลูกผักเอง ดอกไม้ปลูกเอง
โอ้โหหมดเลย
อร่อยมากเพิ่มอีกจานได้ไหมครับ ขวางเลยเหรอ
ใช่ครับผม
พอพอ ไม่ได้ไม่ได้
ต่อทางนู้นเหรอ
<laughs>
โอ้โห ถ้าไม่มี Google Map นะฮะ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีทางมาถูกจริงๆอ่ะ แล้วต้องเลาะซ้ายเลาะขวาผ่านคลองหนึ่ง ข้ามไปคลองสองวกกลับมาคลองสามแล้วก็มาอยู่ในซอยที่แบบ คือทั้งซอยเป็นซอยที่เขาเย็บผ้าหมดเลยนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดูนะ ตรงนี้เขาเรียกตอกแล้วพี่ ตอกเย็บผ้าเหรอ
จ้ะ
เขาเรียกซอยเย็บผ้าจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่เราเลี้ยวเข้ามาเนี่ย ทุกบ้านคือเป็นการเย็บจักรแบบเดิมๆอ่ะแบบโบราณอ่ะทั้งซอยเลย และใครจะไปรู้ว่าในเนี้ยมี chef's table ที่จองเต็มข้ามเดือนข้ามเดือน และวันนี้เราได้คิวมีว่างเฉพาะวันนี้เท่านั้น ไม่งั้นรอไปอีก 2 เดือน ถ้ายากเย็นขนาดนี้แสดงว่าต้องเด็ดจริง ไปลุยกัน และที่เราต้องถ่อมาขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าที่นี่เป็น chef's table ทีมชาติไทยที่ไปคว้ารางวัลระดับโลกนะครับ มาเป็นร้อยรางวัล เนี่ยอยู่ที่นี่
โม้เปล่า
แอด สวัสดีครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ chef's table เล็กๆของเรานะครับ
เชฟเต้ยกับเชฟเกตนะครับ คือต้องบอกว่าลับและร้านคุณมีแค่2โต๊ะแค่นี้ครับ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เรามีห้องข้างหลังด้วย
ครับ คือตรงเนี้ยยังลับไม่พอ มีลับกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะมีข้างหลังลับกว่านี้อีก
ห้องลับๆในร้านลับๆครับ
<laughs> ก่อนเราจะไปดูห้องลับข้างหลังนะฮะ ผมเหลือบไปเห็นนี่คือ
อันนี้จะเป็นเหรียญรางวัลเกี่ยวกับการแข่งขันทำอาหารทั้งหมดครับผม
เหรียญ เฮ้ยเยอะมาก
รอสองคน รวมกันก่อน
เมื่อก่อนเป็นคู่แข่งกันมาก่อนนะครับผม
ครับตอนนี้เป็นอะไรกันฮะ
เป็น เนี่ยค่ะทำงานด้วยกัน
อ๋อ
รางวัลที่ประทับใจที่สุดจะเป็นรางวัลเหรียญเงินนะครับเหรียญที่เล็กที่สุด
ด้านบนเลย
ด้านบนสุดเลยครับ
ที่มีสี่เหลี่ยมเรียงกัน
เป็นรายการ World Cup ครับผมรายการที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลก
อย่างนี้ต้องไม่ธรรมดาแล้วนะ ผมแอบไปดูห้องลับๆของร้านลับๆในซอยลับๆได้ไหมฮะนี่คือรายการแรกนะครับที่มาเปิดห้องลับที่นี่เพิ่งเสร็จเลยครับ
กลิ่นสียังอยู่เลยครับ
ใช่
พี่ติ๊กยังอยู่เลยนะครับ
กินที
กินสีเล่นเองโอเค
เชิญครับ
ไป โอ้สวยมากสวยจริงและมีเดินออกไปเป็นสวนเหมือนสวนญี่ปุ่นเล็กๆข้างหลังนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้อง private ครับผมรับจองลูกค้าขั้นต่ำที่4ท่านรับสูงสุดห้องนี้ได้ทั้งหมด9ท่านครับผม
ใช่
ตอนนี้ถ้าสมมติพูดถึงแม็กซิมัมทั้งหมดที่รับได้ต่อ1วันเนี่ยกี่คนกี่รอบ
หนึ่งวันห้องนู้นจะได้สูงสุด14ท่าน
แต่ห้องนี้จะได้กลิ่นความใหม่มากเลยนะใครอยากได้ private นะโอ้ไม่มีใครรู้เลยแต่ตรงนั้นเราจะได้เห็น action ของเชฟทั้งสองที่อยู่ในครัวไปนั่งข้างนอกดีกว่าก่อนไปห้องนู้นนะฮะแอบไปดูนะครับทุกซอกทุกมุมของที่นี่
ครับผม
ต้องบอกว่าใหม่จริงใหม่เอี่ยมเลยนะ
ก่อนหน้านี้เราจะมีแค่ห้องเดียวก็คือข้างหน้าเพิ่งจะมาเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็เปลี่ยนเมนูใหม่เป็น
ครับ ครับ ครับ
chapter ที่3
เฮ้ยมันคือยังไงอะ chapter มี chapter ด้วย
chapter ก็คือร้านเราอ่ะเปลี่ยนเมนูอาหารตาม passion ของเชฟทั้งสองคน
ใช่เพราะเราจะเปลี่ยนอาหารทุก3เดือนครับผม
ลูกค้ามาแต่ละครั้งก็ไม่ซ้ำกันเลย
แสดงว่าธีมของวันนี้ก็จะยังไม่มีใครเคยถ่าย
ใช่ค่ะ
เอาอีกแล้วธีมวันนี้คืออะไรครับ
ธีมวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสนุกสนานในธีม Fun Fair Festival
งานวัดเหรอ
ประมาณนั้นค่ะงาน
จริงป่ะ
ใช่
ไปลุยกันครับ
ค่ะปกติคุณแดนทานไวน์หรือเปล่าคะหรือว่าอยากรับเป็นเครื่องดื่มอะไรดี
ผมปกติกินแต่น้ำเปล่าเลยครับ ถ้าสมมติเราเอาไวน์มาเองอย่างเงี้ยเสียค่าเปิดไหมฮะ
ไม่เสียครับผมเปิดฟรี2ขวดครับผม
แต่วันนี้ผมขอเอาแบบ pairing ตามของร้านเลยจัดให้หน่อย
ขออนุญาตเสิร์ฟขวดแรกเลยนะคะ
โอ้มาแล้ว ว้าว
มาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะ ก็เป็นเมนูที่เราได้ inspiration มาจากเกมสอยดาวในงานวัดนั่นเอง ซึ่งเมนูนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรสชาติของพิซซ่าทั้งหมดเลย อันนี้ก็แนะนำนะคะให้ทานจากแผ่นดาวด้านบนต้นไม้ของเราได้เลย ทานเปล่าๆก็ได้ หรือว่าจะนำไปจิ้มกับเนยด้านข้าง ก็จะได้รสชาติที่ไปรวมกันแล้วกลายเป็นพิซซ่าแต่ว่าอยู่ใน texture ที่แปลกใหม่มากขึ้น แล้วก็ทานขนมปังอุ่นๆคู่กับเนยได้เลยนะคะ Enjoy ค่ะ
นี่ฮะสอยดาวนะครับ แล้วเขาบอกให้ลองปาดกับเนยดู
อืม อืม
เนยอร่อยมาก
ขนมปังทำเอง หอม
หอมมากปาดให้หมดเลยแล้วกัน อร่อยมาก คือต้องบอกว่าขนมปังมีความนุ่มมากนะ แล้วมันมีกลิ่นของแบบพวกเครื่องเทศ คล้ายแบบพวกซาลามี่ โชริโซอะไรพวกเนี้ย วันนี้จริงๆมีไวน์อยู่หลังรถนะ แต่ให้เขา pairing ให้
เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ชื่อว่า Finger Food นะคะ Finger Food ของเราเนี่ยก็มากับมือทั้งมือแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นมือที่เราหล่อขึ้นมาเองนะคะ จากมือเชฟเองนะคะ
นี่คือมือเชฟเกตจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะเรา
ไหนผมขอเทียบหน่อยฮะ เฮ้ย จริงด้วย ก็คือทำขึ้นมารอขึ้นมาใหม่เพื่อเมนูนี้
ทำใหม่หมดเลย ใช่ค่ะ ใช่
ตั้งใจทำสุดๆ
<laughs> เมนูนี้ก็แนะนำนะคะให้หยิบทานเข้าไปได้เลยทั้งคำนะคะ ก็จะได้หลากหลายรสชาติแล้วก็หลากหลาย texture ที่ไปรวมกันแล้วเป็น Fish and Chip ที่สนุกมากขึ้น Enjoy ค่ะ
คำเดียวเลยนะฮะ มีความ fish and chip มาก ใช้ปลาอะไรครับ
ปลา cod ค่ะ
แล้วข้างล่างเป็นอะไรครับ
ข้างล่างเป็น potato salad
มันก็จะไม่เลี่ยนมาก มันมีรสของ potato salad ตัดเลี่ยน
ใช่ค่ะ ใช่
จบเลยในคำเดียว อ่ะจานหนุ่ย ผมจะยืมมือเชฟนะ มาป้อนให้ถึงปากเลย นี่มือเชฟ
อุ่นๆอยู่เลยนะ
ใช่ ดี ดีงาม
อันนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ทำเป็นติ่มซำนะคะ แต่ว่าเรา present ความเป็นติ่มซำออกมาในรูปแบบของม้าหมุนที่หมุนได้จริงๆแบบนี้นะคะ
เป็นติ่มซำก๋วยเตี๋ยวห่ลอดที่แบบเป็นม้าหมุน
ใช ใช่ค่ะหมุนได้
และหมุนได้จริงๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องกินยังไงก่อนครับ
ใช้ตะเกียบคีบตัวเกี๊ยวของเราด้านล่าง จิ้มกับซอสสีดำแล้วก็ทานเข้าไปพร้อมๆกับข้าวเกรียบวงกลมด้านบนนะคะ
คีบนะฮะ แล้วก็ปาดนะครับ
ใช่
แล้วก็ มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดคล้ายๆเกี๊ยว
ใช่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดปกติจะเป็นแบบเส้นใหญ่
ครับ
แต่เราเป็นแป้งเกี๊ยวงาดำแทน
นี่ไง
ใช่ยิ่งทานกับม้าจะแบบได้ความเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดมากขึ้น
ว้าว
เปิดกล่องออกมาได้เลยนะคะคุณแดนใช่
ผมเปิดกล่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือเมนูพิเศษนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ใน chapter 3
ใช่ค่ะ
แต่พิเศษขึ้นมาวันนี้เลย
ใช่
โอ้
ใช่ค่ะเพิ่งเอาเข้ามาเลย
ซิก้าเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
กินเข้าไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะนำไปจิ้มกับตัว crumble ที่อยู่ในถ้วยเล็กๆ
นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็น feel แบบ
แล้วก็ทานได้เลย
เหมือนบี้บี้เขาหน่อยอย่างนี้นะฮะ
ใช่
อร่อยมากอร่อยจริงๆอ่ะข้างในมันเหมือนแบบมันมีกลิ่นพวก smoke อะไรสักอย่างหนึ่งมันหอมมาก
ข้างในเป็น black bacon มี smoke cheese
และข้างนอกที่กรอบๆ
ก็เป็นแผ่นแป้งที่เป็นรสชาติของบาร์บีคิวซอส
โอ้มันลงตัวสุดๆเลยชอบมากจริงๆมันนี้ชอบจริงๆดูแบบ Godfather เลยฮะ
แนะนำให้ทานที่ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตกเป็ดแบบข้าวเหนียวที่อยู่ในรูปของน้องเป็ด
ข้าวเหนียว ปาดหัวเป็ดเลยวับ
ใช่ค่ะ
นี่นะ เป็นรสชาติไทยเลยนะ
ใช่ค่ะ
รสชาติไทยเลยนะ
ผักเราปลูกเองนะคะอันนี้ที่สวน
ปลูกผักเองดอกไม้ปลูกเอง
ปลูกเท่าที่ปลูกได้อย่างเช่นแบบใบมิ้นท์อะไรแบบนี้ค่ะ
นี่มันห้องวิทยาศาสตร์ชัดๆ ใครดูตามนะฮะตอนจองผมบอกเลยว่าเมนูนี้ request กับเชฟเป็นพิเศษนะว่าทำให้หน่อยเถอะ
ใช่ ต่อที่เมนูนี้นะคะ ก็เป็นเมนูที่มาพร้อมกับควันขโมงแบบนี้ เพราะว่าเราได้ inspiration มาจากรถเข็นปลาหมึกย่างในงานวัดนั่นเอง อันนี้ก็เลยเป็นควันแต่ว่าเป็นควันเย็นสดชื่น แล้วก็พอเปิดฝาออกมาจะพบกับสลัดปลาหมึกที่มีความสดชื่น แล้วก็จานนี้นะคะจะทานคู่กับน้ำสลัดนะคะ ที่เป็นน้ำสลัดยูสุทรัฟเฟิลนะคะ แล้วก็จะมีทรัฟเฟิลสไลด์ด้วยนะคะเมอร์แล้ว สไลด์กันสดๆเลย อันนี้เราได้มาสดๆเลยนำเข้ามาจากเมืองอัลบาประเทศอิตาลีนะคะ
โอ้โห ใส่ไม่ยั้ง
ใช่ค่ะ
ราดลงไปบนทรัฟเฟิลเลยฮะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยทรัฟเฟิลล้วนๆนะฮะกับปลาหมึกหิ่งห้อย สลัดนะฮะ อร่อยจนต้องใช้ช้อนช่วย หอมมาก
เมนูนี้นะคะเป็นซุปร้อนๆนะคะ ได้ซดกันร้อนๆนิดนึง แต่ว่าเราได้ inspiration มาจากเกมตักปลาในงานวัดนั่นเอง
อ๋อเหมือนแบบเกมตักปลานี่เหรอ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห แล้วก็มีปลาตัวใหญ่อยู่ข้างล่างเป็นชิ้น
ใช่ ใช่ ค่ะใช่ อันนี้เป็นปลาเก๋าดำนะคะ ที่เราไม่ได้ขอดเกล็ดออกนะคะ ปลาเก๋าเนี่ยเขาจะมีเกล็ดค่อนข้างละเอียดแล้วก็เล็ก
ฮะ ใช่
เรานำไปราดด้วยน้ำมันที่อุณหภูมิสูงกว่า 200 องศานะคะทำให้เกล็ดของเขาเนี่ยฟูตั้งขึ้นมา แล้วก็จะเป็น texture ความกรอบจากเกล็ดปลาเก๋า อันนี้เราเรียกว่าปลาเก๋าชันเกล็ดนะคะ ความหอมที่ได้กลิ่นหอมๆเนี่ยจะเป็นตัวน้ำซุป อันนี้เป็นซุปซีฟู้ด
กลิ่นคือแบบ lobster bisque เลยนะ
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
ใช่ไหมสไตล์นั้นเลย
แต่ว่า อันนี้ทำมาจากปูม้านะคะ แล้วก็กุ้งแล้วก็หอยลายที่เรานำไปเคี่ยวเป็นน้ำซุปเข้มข้นนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นหอมลงไปด้วย saffron หรือว่าหญ้าฝรั่งนะคะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมที่ละมุนจาก saffron แล้วก็รวมกับซีฟู้ดของเราเป็นรสชาติที่เข้มข้น ทานคู่กับตัวปลาเก๋าด้านล่างนะคะ
เราก็จะเอาซุปนะครับนี่นะฮะเป็นซีฟู้ดเทลงมาเลยนะครับ นี่ และอย่างแรกนะฮะ เราเอากระชอนออกมานะครับแล้วก็จุ่มกันเลย อร่อยเขาเข้าใจ create จริงๆอ่ะอันนี้ผมขอจิ้มขึ้นมาทั้งอันนะฮะแล้วอยากให้ฟังเสียง นี่นะฮะตรงนี้คือเขาไม่เอาเกล็ดออกเลยนะ เนื้อปลาคือแบบหนึบเด้งที่เด็ดจริงๆปกติส่วนใหญ่ก็กินซุปก่อนแต่อันเนี้ยซุปมาทีหลังอาจจะแบบล้างปากบางอย่างก่อนที่เมนูต่อไปจะออกมาผมคิดแบบนั้นนะ
กันที่เมนูนี้นะคะ ก็เป็นเมนูที่หน้าตาอาจจะดูเหมือนเบียร์เย็นๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นเบียร์ที่ non แอลกอฮอล์นะคะ เมนูนี้ก็แนะนำนะคะ ให้ชนแก้วกันสักหนึ่งที แล้วก็จิบๆเพื่อ refresh นิดนึงก่อนที่เราจะไปต่อกันในจาน main course ได้เลยนะคะ
มาครับ
Cheers
Cheers
โอ้โหหมดเลย
หน้าตามันเหมือนเบียร์แต่ feeling มันคือเก๊กฮวยร้านขายยาจีนโบราณอะแต่มันมีความหอมพวกดอกไม้ฝรั่งเศสอะหอมแบบพุ่งออกมา เอาหมดแล้ว
ต่อกันที่จาน main course ของเรานะคะ อันนี้ก็ชื่อว่า Barbecue Time นะคะ จะใช้เป็นเนื้อแก้มวัวนะคะ เป็นแก้มวัวออสเตรเลีย แล้วก็ด้านบนเนี่ยเรา on top ด้วยฟัวกรานะคะ หรือว่าตับห่านฝรั่งเศสนะคะ อันนี้จะเป็น option พิเศษนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเพิ่มได้ ราดด้วย balsamic truffle เพื่อตัดรสชาติกัน ด้านบน on top ด้วย crust กรอบๆที่ทำมาจากแป้งเทมปุระนะคะ ที่เรานำไปทอดจนเขาออกมาเป็นเม็ดกลมๆนิดนึง แล้วก็จะมีเป็น option เหมือนกันนะคะ เป็น truffle slice นะคะ
Main dish คือสุดยอดนะฮะ เอาเมนูแต่ละอย่างที่ชอบอะรวมกันหมดเลยนะฮะ โดยเฉพาะแบบแก้มวัว top ด้วยฟัวกรา และ top ด้วยทรัฟเฟิลอีกทีหนึ่ง โอ้ย
อื้อหือ
นุ่มแบบไม่ต้องใช้มีดเลยอะดูเนื้อดิเนื้อคือแก้มวัว โคตรอร่อย แก้มวัวคือเปื่อยมากดูสิ เพิ่มอีกจานได้ไหมครับอร่อยจริง
ท้ายของเรานะคะ ก็เป็นเมนูขนมหวานที่ชื่อว่า Balloon Heaven หรือว่าลูกโป่งสวรรค์นั่นเอง ด้านบนนะคะจะเป็นมูสลูกโป่งของเราที่ทำมาจากมะม่วงมหาชนกแล้วก็เสาวรสนะคะ จะมีความเปรี้ยวๆหอมๆนิดนึง ด้านนอกที่เป็นสีแดงๆแล้วเคลือบด้วยเจลลี่ที่ทำจากราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็จะทานกับตัวไอศครีมด้านล่างที่เป็นรูปกล่องของขวัญ ไอศครีมของเราได้ inspiration เมนูมาจากขนมถังแตก อันนี้จะเป็นไอศครีมเนื้อเนียนที่มีรสชาติของมะพร้าว แล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวเผาลงไปด้วย ส่วนตัวผีเสื้อของเราก็ทานได้เหมือนกัน อันนี้เป็นแผ่นแป้งที่ทำจากแป้งขนมเบื้องนะคะ
อันนี้คือทำใหม่ขึ้นมาทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ไอศครีมก็ทำเอง
ทำเองหมดเลยค่ะ
เฮ้ย
ห้องครัวลับๆมีน้องๆ
ทำได้ยังไงอ่ะดูดิเหมือนแบบห้องแลบอยู่คนละมุมแล้วก็นั่งทำประดิษฐ์ประดอยกว่าจะแบบออกมาโอ้โหแล้วแบบต้องทำด้วยใจรักและ passion สูงมากและอร่อยทุกเมนูอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆมาเมนูของหวานกันดีกว่าลูกโป่งสวรรค์นะฮะฟึบ
ขอบคุณครับ
ฟึบ
ด้านในก็จะมีไส้เป็น layer อยู่
เฮ้ย เนี่ย เขานั่งประดิษฐ์อย่างเงี้ย อร่อยมาก
ต้องทานคู่กันกับไอศกรีม
ใช่ใช่ใช่เอามาคู่กันเลย ปั๊บ นี่เอานี้ลงไปหน่อยหนึ่ง น้ำมะพร้าวหอมมาก
ไม่มีกลิ่นสังเคราะห์ไม่มีสี
ใช่ ใช้เป็นเนื้อมะพร้าวหอมมาครับผม
พวก decorate นี่ก็ทำเองหมดไหมอะ
ทุกอย่างครับผม
ทุกอย่างค่ะ อย่างก็ปั้นเอง
ปั้นจานเองโหดมากครับใครมาผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม
ร้านก็แต่งเองใช่ค่ะ
<laughs> เอาจริงๆ โอ้โหต้องบอกว่าเป็น chef's table ที่ขยันทำแต่ละเมนูนะผมบอกเลยว่าอร่อยเชื่อไหมว่าราคา1คอร์สเนี่ย 1,975 บาทอะไรจะคุ้มขนาดนั้นและแบบบางอย่างที่เรา add on เข้ามานะเช่นเรา add ฟัวกรามาเนี่ย 220 บาท ได้โฟกาจากฝรั่งเศสชิ้นขนาดนั้นทรัฟเฟิลสดนะฮะ ที่ฝานกันสดๆ 220 บาท คุณเอาทรัฟเฟิลมาจากไหนฮะทำไมทรัฟเฟิล200 ทัฟเฟิลช่วงนี้ยังแพงอยู่นะ โอ้220 บาท ทุกอย่างคือทำด้วยใจแล้วก็ทำด้วย passion ผมเชื่อว่าคนกินก็สนุก คนทำก็สนุกนะ ไม่แปลกใจที่คุณเต็มเดือนข้ามเดือนเป็น chef's table ที่แบบคุ้มที่สุดนาทีนี้ เท่าที่ผมจะบอกได้อ่ะ จริงๆ ฝากไว้ด้วยครับ Fine Cuisine Bangkok นะฮะ ติดต่อเขาไปเลย Instagram Facebook วันนี้ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปกินที่อร่อยอร่อยแปลกๆ ใหม่ๆ ลับๆ แบบนี้อีก วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อร่อยจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงชอบเลยครับ เดี๋ยวเช็คบิลให้ผมเลยนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ได้ครับ